สวัสดียามเช้าครับ มาอัปเดตข่าวแมนยูไนเต็ดกันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็เมื่อเช้าที่ผ่านมาก็มีการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลคาราบาวครับในรอบที่ สาม หรือรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะ ก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดของพวกเรานี่ <laughs> เป็นทีมที่ไม่ค่อยจะมีดวงในการจับสลากสักเท่าไหร่ เพราะว่าจับไปเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ โอ้โห ทีมที่ สอง นัดผ่านไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะ ก็ถือว่าเจอของแข็งโป๊กตั้งแต่รอบรอบแรกที่ได้ลงเล่นเลยนะครับผมสำหรับแมนยูไนเต็ดของพวกเรานะฮะก็เดี๋ยวจะมีแข่งในประมาณวันที่ ยี่สิบ กันยายนครับเดือนหน้าครับก็ยังมีเวลาให้พักหายใจหายคอนะซึ่งต้องบอกว่าพอแมนยูเนี่ยจับเจอแต่ของแข็งและดูทีมอื่นที่ที่จับสลากพร้อมกับแมนยูไนเต็ดครับแมนซิตี้เพื่อนร่วมเมืองครับแม่งเป็นแชมป์เก่ามาตลอด สี่ ปี ห้า ปีหลังนี้ เจอกับวีคอมวันเดอร์เลอร์โอ้โหดูแม่งดูแม่งจับเจอเลย แม่งเทียบกับแมนยูนี่แบบคนละเรื่องเลยนะลิเวอร์พูลก็จะไปเจอกับนอริชซิตี้ส่วนเชลซีก็เจอกับแอสตันวิลล่าก็ถือว่า พอได้นะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับก็ดูแล้วน่าจะมีแมนยูไนเต็ดของพวกเราเนี่ยที่ดูหนักหนาพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะส่วนฟุตบอลอีกถ้วยหนึ่งถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเดี๋ยวคืนวันนี้ฮะคือวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก สิงหาคมตอน ห้าทุ่มตรงในเวลาบ้านเราครับก็จะมีการเริ่มจับฉลากประกบคู่รอบแบ่งกลุ่มนะฮะซึ่ง ตอนนี้ได้ สามสิบสอง ทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่จบเกมเพลย์ออฟไปเมื่อ คืนที่ผ่านมานะฮะก็ตอนรอบ สามสิบสอง ทีมเนี่ยก่อนจับฉลากเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น สี่ โถด้วยกันครับโถแรกจะเป็นโถพวกแชมเปี้ยนครับไม่ว่าจะเป็นพวกแชมป์ลีกที่ได้โควต้าหรือแชมป์เก่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกอย่างเชลซีแล้วก็เบียร์เรลนะฮะส่วนโถที่ สอง สาม สี่เนี่ยเขาก็จะเรียงตามค่าสัมประสิทธิ์ฟุตบอลในทั่วยุโรปครับที่แต่ละทีมเนี่ย ทีมที่เข้ารอบมาเนี่ยสะสมใน ห้า ปีย้อนหลังนะครับผมก็ใครได้มากสุดก็เรียงในโถแรกๆไปฮะซึ่งแมนยูไนเต็ดของพวกเราเนี่ยอยู่ในโถที่สองครับมีใครบ้างครับมีเรอัลมาดริดบาร์เซโลนายูเวนตุสปารีสแซงต์แชร์แมงลิเวอร์พูลเซบีย่าแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะก็เงื่อนไขในการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยโถเดียวกันจะไม่เจอกันนะฮะแล้วก็ เวลาจับฉลากไปที่โถอื่นครับอย่างเช่นแมนยูเราอยู่โถที่สองครับถ้าไปเจอเจอโถที่หนึ่ง โถที่สามโถที่สี่เนี่ยอีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือทีมที่มาจากชาติเดียวกันประเทศเดียวกันเนี่ยก็จะไม่เจอกันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมอ่ะมาดูแนวโน้มดีกว่าว่าแมนยูจะเจอใครได้บ้างนะฮะไปดูโถแรกครับโถแชมเปี้ยนมีใครบ้างมีเชลซีเบียร์ลิวแอตมาดริดแมนซิตี้บาเยิร์นอินเตอร์ลีลสปอร์ติ้งครับนั่นหมายความว่าแมนยูจะไม่เจอ เชลซีกับแมนซิตี้ครับนอกนั้นเจอได้หมดเลยครับอาจจะได้เจอเบียร์ลิวเพื่อ เล่นเกมแบบล้างตาก็ได้หลังจากที่แม่งเอาชนะแมนยูเราในนัดชิงยูโรปาลีกมาเมื่อปีที่แล้วครับ ก็รอดูด้วยกันนะ ว่าจะเจอใครครับเบียริวตามมีแอตมาดริดบาเยิร์นอินเตอร์ลิวหรือสปอร์ติ้งนะฮะเบาหน่อยก็จะเป็นลิวหรือก็สปอร์ติ้งนี่แหละ ส่วนโถที่ สาม โถที่ สี่เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีทีมจากอังกฤษอยู่เลยนะ สามารถเจอได้ทุกทีมครับ อย่างโถที่ สาม ก็จะมีปอร์โตอาแจ็กซ์ชัคเตอร์โดเนต ไลป์ซิกครับซาลซ์บวกเบนฟิก้าอัตแลนตาแล้วก็เซนิตนะฮะ ส่วนโถที่ สี่ ก็จะมีเบซิกตัสดินาโมเคียฟขับบูธยังบอยเอซีมิลานมาโมโวบวก แล้วก็เชอร์ลิฟนะครับผมก็นะรอลุ้นกันนะครับผมคืนนี้ว่าแมนยูไนเต็ดจะเจอใครใน ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ